สบายดีสบายดีเอฟซีทุกคนเนอเอฟซีเนาะก็คือมันอีกครับพี่น้องเนาะเอามาเบิร์ส่องมีคือย่าเผาเนาะพี่น้องก่อนเขาประเด็นก็คือน้องใหญ่กลัวอายนะเพราะว่าอันน้เฮ็ดแบบล้งกงกงเนาก็คือมันเจ็บแอวพี่น้องเมื่อกี้แบบบุคคลสบายนะพี่น้องยิ้มทำจะมีอะไรเนาะมันโดประจำตัวเนาะมันอีกก็คือสิมาขอบใจทุกคนอ่ะก็คือ บาเอิ้มันจะมาเดาประเด็นเนาะประเด็นก็คือเดือนที่ของอ่าคือเขาจะไปอย่ากเบานองเหล่า,าน,นี้เนาะม,มีจะมาเบาเอิ้งอ่ะเนี่เป็นคนเนี่คนบอสูงคนคือพี่น้องเบาวันเนี่ยคนไม่สู้คนจนกลายเป็นคนงูในสายตาคนอื่นเพราะว่าบ่อย,อย่างไ้พิจใจภยัยถือใจ ถืงใจเขาแต่ว่าเสียใจตัวเองคือเนี่ยังโทรศัพท์จนเป็ยังมันคืองงวดเนอะเสียใจไหลไหลเนาะเสียอาจะไต่อบกับชีวิตชีวิตเนาะก็ขอสู้ต่อไปนะสู้ต่อไปพี่น้องเนาะหลับอะยรทั้งนีลมหายใจแต่ว่าจำเนียรเพกกรเริ่นมักเกษตรได้บออ,อใส่พาสอร์ทสบอร์ตพาร์ทสปอร์ตจำเนียรทำลายผูดด้ใดอยากเอาว่าเออไปทำงานเพิ่นมีแค่พาสปอร์ต แต่ว่าพร้อมจะเป็นได้นะให้แบบเพจ M O U สามารถติดต่อมาหลายต่อคิดลูกอะแต่ว่าจะมาเพจงานเนี้ยแบบเกษตรป่ะไม่เกษตรูุฟังเนี่ยสัตว์เป็นหลึ่งของงานยันก็นไรเนาะค้ายเครื่องไม่ใช่ผมก็จะอยากเมื่อแต่ว่าอยากสูต่อแบบเพจแต่เขาเห็นว่าเจ้าสามารถเก็บเงินไปเกาะได้สามารถอันนี้ได้สำหรับนะ วมาพี่น้องเอฟซีพันบอกพันเตือนว่าก็ขอบคุณขอบใจน้องพี่น้องคนอื่นเนาะขอขอบคุณขอบใจคนไทยทีเอฟซี FC คนไทยนท้องจีเบาหายก็ลังใจว่าเออ,เอ,อไม่รายผ่า,านเนาะดีใจอะมัน,นออมีสุขดีมันมีสุขดีใจครับในส่องลงใจเช้าว่รือว่าในส่องมาหนเนาะมาน่อยดีเนาะ อายสองคนก็เป็นกําลังยให้แหละถ้าว่ามีอายสคนเาก็คือแบบบ่ฮู้เพราะว่ามีแต่อายหนูก็ไม่น้อยคอยปรึกษาพี่น้องก็คือนว่านาคือโจนหรอว่าน้าคือโจรแนหล่ะแต่ว่าใจดีเลยเปนจังได๋สิเอาจังได๋ต่อก่าชีวิตเพราะนันบ่มีเหตุปานนี้เฮ้ยนอกบ่ได้เฮ็ดอายก็บ่ได้เฮ็ดจจะว่าน้องตาน่เอาโตเนเพราะว่า น้องตมีเงินเดือน YouTube เด้มีก็พอได้ใช้พอได้ส่งให้แม่แต่ว่าบ่เอก็คือบ่มีเงินเดือนด้ YouTube ก็ไหลเทือนึงแต่ว่านี่ก็คือควรเบิ่งบ่หลายมันก็คือเงินเดือนบ่ออกหลายเดือนแล้วเนาะตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาบ่เอเคยได้รับเงินเดือนครั้งแรกเดือนนึงก็ซื้อโทรศัพท์ตัวนี้ซ้ําเนาะพี่น้องแต่ว่าอ่า นี่แหละกอเขาศึกมาคนเัางองค์บริเวณอ่ายน้องหรือว่าบริเวณซ้ายเหลือเดียวกันก่ะหากกนแต่ตอนทัพอิฐเห็แไหมประเด็จก็บทีมกันแม่นบ่าอะไรคืออีพอเคยแม่์ว่าคือเขาหนีสิพิษการทำลาก็ทาบทีมกันบหไดเลยเนี่ยเป็นอ่ายนอ้องเป็นซ้ายเหลือเดียวกันแต่ว่าคนอื่นหรือว่าเป็นเมีอาก็ตามเป็นใครก็ตามถ้าว่าพิจใจจะปุ๊บหนีคือค้ขขายจะท่ามาาัดทำลายด้ว่าอีอกยังไงด้วยเขาคนอื่นเนี่ยหากไรกับเบิ้์ดหากไแต่ว่าเ้าอ่ายน้อกนี่บริเวณนี้มั่นเบิร์ดหักกันได้เพราะวยุลมกันเต็มแน่หน่อยพี่น้อง ที่แรกก็ที่บ้าแบบขอบใจขอบคุณทุกคนที่เขามาให้ยกำลังใจบ่าวอกเนาะก็คือตอนนี้น้อ,นองตาดวงซึ้งอ่าดีใจเนาะที่ว่าเห็นอายละเรื่องละเรื่องหย่อนยางหมูบลอกมีคนเขามาให้ยกำลังใจมีคนเบิ่งคลิปเพิ่นเนาะเพิ่นเอาคลิปเดี่ยวลง n สองคลิปเออคลิปหนึ่งอ่ะคลิปหนึง่งซีนาทีคนเบิ่์กเปิดสองพัน็คือเพิ่นดีใจเนาะเปิดแบบเพิน่นจะสิมีกำลังใจถ่าคลิปแต่ว่า ผ่า่าดรงแต่มีดทืนก็จะสื่อโทรศัพท์ไม่แหยาๆต้องะม่าเนี่กค่หน้าจอมันดวนโทรศัพท์คนเลยพี่น้องเลยหน้าจอดวนหลายอ่ะก็คือว่าเออพนมาเฮกันเศษพนมาแบบไปเห็นงานตัดหญ้าแล้วไาเฮ็นในสวนในยังก็คือแบบพนักถ้ามาสะอาดนะพี่น้องถ้ามาสะอาดมาเดี่ยงปูเดี่ยงป้าแต่ว่าแม่นเปว่าเออแม่นแม่นอืมแล้วพี่น้องมาเกี่แล้วให้น้ำหนักเรามาเกี่ยวแต่ให้่ยคืออยู่บ้านนี่พนัา ปลูกพักมักเลี้ยงปูเยียงป้าเรือมาเคลกับเขาเนาะพี่น้องนี่ว่าซื่อจนดูงูซื่อเกินไปจนดูงูนี่แหละขอซีว่าเนี่ยถิ่มมันบอดใจเขาก็ถิ่ม,มนแมนะ่สิว่าจะได้กันด้วยว่าเข้ามาค้นป่าค้นหม้อมาเคืขอขเข้าแบบบูมพิษกันกับอะไรกันมันเนี่ยมันยืดมันยาวก็ได้เงียเก็บข่วม คลหม่ฮูซึ้งผู้เดียวแน่นอนพี่น้องภายแน่แต่ว่าเพิ่นโทรมาบอกข่อยมื้อนั้นก็เพิ่นสิกลับดีถ้าน้องตายบ่เผาให้เพิ่นกลับให้สู้อยู่ในก่อนหาเงินอยู่ในก่อนเมืองไทยคือประเทศที่จะเดินน่ะคือประเทศที่เฮาจะสามารถสร้างรายได้หรอว่าเฮาจะสามารถเก็บเงินได้เพราะว่าเงินเดือนเพิ่นดีอยู่นี่นะประเทศบ้านเมืองเพินนี่และคนไทยก็คือใจดีใจดีเป็นแบบ เป็นคนเมตตาคนนะนะเราไม่เนาะส่วนหน่อยเราซีมีคนหายอยู่ประเทศไทยคือมีแต่คนดีไซน์ดีๆคนหนาหักเป็นคนเอ็นดูคนเนาะมีเดะอ่าพวกมีของคนไทยคือมาเข้ามาประเทศไทยเข้าวังว่ามาหาเงินหากรรมเข้าตงเหตุให้มันเต็มที่ในเมือเข้าท่านประสบผลสาําเดจเข้าบุพเพอากับถ้าเข้ากลับไปในเมื่อที่เข้าประสบพลสําเดจก็คือจะมีคนดูถูกเข้าก้เก่าเยยบแบะมัวเ,เ,เ,เก่าเข้าตรงกลับเมื่อ บ่านฮักมองให้แม่ด้วยพ่วงซ่อมเร็จเนาะพี่น้องแม่บองดวงตายเบาถามแม่คอมเมนต์บอกบ่าเอิ้งเลยเนอะพี่น้อกเพิ่นอ่านเนาะแม่มาเอิ้กเกิดความพันน้องอย่างนี้เป็นก่อนเนาะกับบ้านเนาะความพันกับบ้านไปใช้ชีวิตอยู่บ้านเกิดพี่น้องเนาะถามแม่เป็นก่อนเพื่อนีแหละไปเห็ดเบี่ยคลายคล้องคือคลายคล้องเขาไปน้ำดดเป็นมีเอซีคลายคล้องคือดองตายเคยถ่ายเนรอพี่น้องวันนี้ ึ้นนะเอาให้ยไม่เท่าเบิดกำไรมือได้ก็ให้เบิดเอาไว้ใส่น้ำตัวเองเนี่ยเด็กๆในหน่อยเพราะว่าแต่มือเบาเอิกอซีมาใหยปุ๊บเนาะพี่น้องเพิ่นได้เอาเงินไว้น้ำตัวเองนะโฮกแซนเกี๊ซึ่งอีพ่อเป็นคนนับหายไรเงินมาบานได้เนาะให้พ่อเป็นคนนับหายได้หน่ให้มาเป็นคนเนี่ยนี่มีแต่พอลายเนาะเป็นพ่อของตัวเองแหละอีพ่อเล่านับหายเพราะว่าเพิ่นเป็นคนแบบซื่อๆดื้อหนาดื้อดังนะพี่น้องอีพอระดมหายรับระดับ้วก็แน่ไว เอาเงินน้ำมาไปในการไฮเปิลนเอาไปให้แม่ถาวรเพิ่นเพื่อเป็นการต่อทื่นไปขายเหมืองนาพ่อเดแปนชิมะไทยปุ๊บเนาะเพิ่นมือนก็ไปขายสูมาเพิ่นไปขายเมือนี้พรุ่งนี้เพิ่นสีเดินทางมาประเทศไทยแล้วไม่เนาะเพิ่นก็ได้เอาเงินที่ขายน่ะเอาทื่นมาเอากำไรเจแปนเมถาวรมันเคยเบาอยู่ว่าแต่ว่าหน้าขายนี่เอาทื่นมาส่งเพิ่นเวิร์ดแต่ว่ากำไรเอาแต่ว่าเพิ่นเบาเมื่อเดียวเนาะเมื่อที่เวิร์ดเสียเดินทางไปแล้ว แต่ว่าขายมาเป็นเดือนหรือแบบหายจนเวททั้นเวทก็คัมไลน์เนาะเป็นกบบหายเอื้อคล้ายหายผู้มือผู้มือเนี่ยน้อพี่น้องของแนวเงินกบบไหลอย่าเนาะอันนี้เบาเอื้อเอาเงินมาเป็นแบบเบาเอื้อนั่นโกงดูโกงเมียบ่การเงินหายข้ามเมียมืาอมือเดียวนะพี่น้องเบาเอื้อก็ได้พูดเสียใจเคนโทัมาเ่าเอ้อแม่เถอะคนแบบในยินแมย์เบาเนี่ยดี๋ยวเราก็เสียใจเนาะเคนแบบเ่าเอืกว่านะพี่น้อง ก็คือว่าเออเอาเงินมาค่ะโดดหกแสนกี่ถาว่าเป็นเงินแบบอะไรอยู่เก่าลอยกว่าเนาะแต่มันบุพเพสำหรับการเดินทางเนาะพี่น้องาตายก็ได้อ่าไปยืมมาให้ยอายเนาะเพื่อให้ยอายเนี่ยเอาเงินมาประเทศไทยเพราะว่าน้องตายก็เป็นห่วงอายให้เดเงินพันเดียวมันจะหดใช้ค่ากินค่าอยากได้น้องตายก็ได้ยืมไปพันสีพันเพื่อไปจ่ายอ่าค่าหองค่าย,ยังเราคืีดอกเพาะว่าพี่เนี่ยอยู่เด๋วสิบเกินไปเห็นงานโดดเท่ากับ น้องต้ายก็ให,ห้ซ้ําให้ไล่ยเนาะแต่ว่าน้องต้าก็บ,บ่มีได้ไปยืมไม่ไอ้แยไไปถามเพิ่นนั้นว่าลูกเคยอันเอาเงินมาบ่ให้เพิ่นสําหรับน้องต้ายคิดว่าเฮาแต่งงานไปแล้วเป็นเคยเป็นแล้วเฮาเป็นเพ่นไปสู่คอเนาะไปหมั่นไว้สิบ,บ่มีเงินสิว่าอีหยังกับเมียต้องเป็นคนรับผิดชอบในการเดินทางนี้เพราะว่าพวกอะบ่มีเฮาต้องซอกยกันเด้ อันนี้มาให้ขอบพูดด้วยว่ามาให้แม่ให้แม่ครอบคัวเนี่ยมายืมใหม่คือเก่าให้แม่ก็นหลังจากอาทิตย์วันสิไปกันดอดวันนี้แล้วพี่น้องเขาขอไปอยากบอกร้ายเนาะแค่ไหน่อยสิว่าเป็นการใจหายเี่ยงกันกับพี่แต่ว่าขอบใจขอบคุณที่ให้ก็ไม่แว่เบาอึศตอนเดี๋ยวเบาอึศไปกับมือซึกแบบดีใจแล้วพี่น้องเป็นบ่เป็นกับมือซึ้งก็แค่ฝืนเลยเนาะก็มันก็สีต่างใจเนาะใจำแกไดต่อไปเนาะ ่ขอบใจขอบคุณเด้อพี่น้องเอราะวันนี้คิมหนาเด้อฝากเพิ่มโฆษณาให้บ่าวเอิร์กแน่เนาะบ๊ายบาย